สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องวันดีน้องสุพรรษานะคะ อ่า วันนี้น้องอาร์มทำอะไรคะ
อ่า ให้เด็กกินวิตามินซีครับ
อ่า วันนี้นะคะจะพา มาดูนะคะ วิธีหลอกล่อให้เมง
โอ้ยโอ้ย
กินยาวิตามินซีอ่า น้องอาร์มมีมีวิธียังไงให้เมงน้อยกินกินได้นะคะ ปกตินางจะกิน ยายากนะคะ
นี่ครับกินผสมกับนมเม็ดนะ
อ่า กินนมเม็ดที
ผสมกันนะครับ
ยาอ่านี้ทีนะคะอ่า กินทุกวันใช่ไหมคะ
ครับ
อ่า เอาเมงน้อย
นี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้กินนมเม็ดนะคะน้องเมง อ่าพี่วันดี อ่าเมงน้อยสอง พี่วันดีสี่
อ่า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 
อ่ะ อ่ะให้อ่า ไหนพี่วันดีเอาแล้วบ่
อะไรอ้ามอะไร
อ่ะอ่าเดี๋ยวมาดูนะคะ ไหนเอาน้องอามโชว์ก่อน
นี่นะครับ
นี่นะคะยา อ่ะ
นมเม็ดนะครับ
อ่า จ่าสวยๆก่อน
จ่ายเฉยๆก่อน
กินนมเม็ดก่อนอ่ะพี่อานุเมงก่อน อ่านุเมงก่อน อ่าได้ไหมน้องอาม
เรียบร้อย
กี่เม็ดแล้ว
หนึ่งเม็ดครับ
อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะหนึ่งเม็ด ให้ดูดูนะคะโอ้ยังติดใจนะคะ อ่ะโอ้ยดู เสียงเคี้ยวนะคะ อ่าเม็ดอ่าเทโสงอ่ะ
รวมกันนะครับ
อ่า วิธีหลอกล่อให้เมงน้อย อ่ะอ่ะ อ่ะ
เรียบร้อยเม็ดที่สอง
เรียบร้อยเม็ดที่สองได้แล้วนะคะ อ่าพี่วันดี อ่าพี่วันดี
เม็ดที่
อ่าอ่าเอาใส่ปากพี่วันดีเลยเอาเอา
กี่เม็ด บอล
พี่วันดีสี่ เมงน้อยสองเม็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ เก่งจังเลยนะคะ เมงเก่ง อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ
พี่วันดี
ปกติเมงจะกินยายากนะคะ พี่วันดีสี่เม็ด
กินผสมกัน
อ่ะพี่วันดีเขากินง่ายอยู่แล้วยังไงเขาก็กินได้นะคะ ใส่ปากเขาเลยนะคะ ใส่ปากเขาเลย นี่เรียบร้อยสี่เม็ดเรียบร้อยกินผสมกันนะคะ
สี่เม็ดนะครับ ครับนมเม็ดห้าเม็ดนะครับ
<laughs> อ่ะอ่ะเอานมเม็ดให้น้องอีก อืม
ไม่ลิลลี่ ลิลลี่จัน
มิลลี่ไม่ต้องกินแต่ลูก
ลิลลี่กินนมไหม
อ่ะอ่ะเมงอ่ะ อ่ะหนูหนูหนูโอ้ยคน อ่ะอ่ะน้องอามอ่ะ อ่ะใส่ปากเมงเลย โอ้โอ้โอ้พี่วันดีจะกินพี่อาร์มแล้ว <laughs> พี่วันดีจะกินพี่อาร์มแล้วอ่ะฮะ อร่อยนะคะ นมอ่า เขาเรียกอะไรนะคะน้องอาร์มนะ นมอัดเม็ด
และอาเม็ด
นมนมอัดเม็ดนะคะอู้ดูดูดูพี่วันดี แทบจะกินพี่อาร์มอยู่แล้วนะคะช้าไม่ทันใจ
ขอบคุณค่าก่อนลูกแม่
จ้าสวยๆไม่แค่ก่อน
ค่าก่อน
จ้าสวยๆก่อนนี่ ได้ทานนมเม็ดนะคะ ได้ทานนมเม็ดของแม่แคคนสวยแล้วนะคะ เสริม อ่า เป็นแคลเซียมบำรุงกระดูกนะคะ นมเม็ดเป็นแคลเซียมบำรุงกระดูกให้เด็กๆน้องช้างสามแม่ลูกนะคะ ได้ทานทุกวันนะคะ กินทุกวันนะคะ นี่อร่อยไหมลูก น่าจะอร่อยนะคะ ไม่
นี่ขอบคุณมาก
ไม่ออกจากพี่อาร์มเลยนะคะ ไม่พากันออกจากพี่อาร์มเลย
โดนลุม
โดนลุมแล้วนะคะ สามลุมหนึ่งแล้วนู่นนะคะ โดยเฉพาะพี่วันดีนี่กอดไว้เลย กอดพี่อาร์มไว้เลยดูนะคะ ดูมือมือเหม่งมือน้อยๆของนาง กลัวไม่ทันเขา กลัวไม่ทันเขาดูนะคะ โอ้ยโอ้ยได้ไหมนั่นเอ้ย ให้เหม่งเยอะกว่าเพื่อนเลย โอ้ยสามลุมหนึ่งนะคะ พี่อาร์มโดนลุม พี่อาร์มโดนลุมแล้วนะคะนั่น โอ้ยพี่วันดีกอดพี่อาร์มไว้เลย สวยจิม กินหมดเลย วันละถุงนะคะ วันละถุง อืม อ่ะให้เมงด้วย อ่ะโอ้โอ้ <laughs> พี่วันดีแทบจะกอดพี่อาร์มไว้เลยนะคะ
โอ้ย
อ่ะ โอ้โอ้มืดมืด อืม อ่ะโอ้ยดูดูเมงอ่ะ ใส่ปากเมงเลยพี่อาร์มจะได้ไม่หก ใส่ปากหนูเลยพี่อาร์ม อ่ะบนสูงพี่วันดีอ่ะปากเลย
ล่างสูง
สูงเลย อืมถูกใจอร่อยอร่อยอ่ะอาปากเลยเมงอาปากเลย หนูเมงอาปากเลยลูก อืม <laughs> เอ้ยถูกใจถูกใจนะคะ ขอบคุณนะคะแม่แคที่ส่งความสุขความอร่อยมาให้ น้องช้างสามแม่ลูกนะคะถูกถูกใจมากๆเลยนะคะถูกใจ สามแม่ลูกมากๆเลย โดยเฉพาะเม่งนะคะโดยเฉพาะเม่งนี่เอ้ยดูนะคะแต่ถูกใจทั้งสามนะคะ นี่คือตัวล่อให้เหม่งกินยานะคะ ตัวล่อที่ให้เหม่งกินยาง่ายนะคะแต่ก่อนนี่คือเหม่งกินยายากนะคะ ตั้งแต่ได้นมเม็ดมาคือเหม่งน้อยกิน ยาง่ายนะคะ นี่ ดูนะคะมือน้อยๆโอ้ยพี่วันดีแทบจะกลืนกินพี่อาร์มไปแล้ว <laughs> เอ้ยดูนะคะ อร่อยไหมลูก หมดแล้วขอบคุณค่าก่อน
ข้าก่อนลูกเร็วขอบคุณข้าก่อน
ขอบคุณแม่แค่ก่อนเร็ว จ้าช่วยๆก่อนพี่วันดีจ้าช่วยๆหมดแล้ว
ช่วย
นี
อันนั้นมันนี่เลย่
หันมาทางนี่เลยเร็ว
ฮะ
หันมาทางนี้ขอบคุณค่าก่อน
ข้าก่อนลูกเร็วขอบคุณข้าก่อน
ขอบคุณคุณแม่แค่ก่อนเร็ว นี
คร่ับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ขอบคุณข้าก่อนมือสู
ขอบคุณนะคะที่ส่งความสุขความอร่อยมาให้ ครอบครัวน้องวันดีน้องสุพรรษานะคะ ได้ทานแล้วนะคะ นมเม็ด ขอบคุณมากๆนะคะ โอ้ยดูยังยังยังติดใจนะคะ ยังติดใจ ยังติดใจนะคะสามแม่ลูกเขายังติดใจนะคะ คลิปนี้แม่ควานก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดติดตามน้องวันดีน้องสุพรรษานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะคลิปนี้แม่ควานก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ